ครับ อร่อย ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา เอฟ ซี ครับเนาะวันนี้ก็ส่งงานครับส่งงาน ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปดครับมีปัญหาโทรมาได้ครับ ไปทั่วราชอาณาจักร นะครับวันนี้ก็ส่งงานครับแล้วจะจะถ่ายให้ดูรถคันนี้ครับเนาะว่า เจ้าเจ้าของเขาแจ้งไปว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ อาการคือยกอืด นะครับยกอืดและยกต่ำ แล้วก็เวลาวางผานระบบธรรมดาเนี่ยครับเป็นเครื่องบิน landing เลยเนาะมันลงช้า เนาะมันลงช้าก็เลย เจ้าของเล่นมาจนโชคแล้วครับเนาะเข็นไปซ่อมมา อยู่นะครับในตัวเมืองเนาะในตัวจังหวัด สรุปแล้วก็ยังแก้ไม่ตกก็เลยนึกถึงวีระก็ขอบคุณครับเนาะสำหรับเจ้าของ ครับก็จะถ่ายให้ดูครับว่ารถคันนี้ทำอะไรไปมั่งเนาะครับเปลี่ยนวาล์ว control ครับวาล์ว control ยังเป็น standard นะครับเป็นเปลี่ยนวาล์ว control เนาะซีลของเดิมพอเขาซ่อมมาแล้วครับกึงกึงใส่ร่องซีลมาแล้วครับแต่คนที่ทำมาก่อนผมน่ะใส่ซีลกลับด้าน นะครับใส่ซีลกลับด้านนะครับซีลตัวสีน้ำเงินนะเนาะใส่กลับด้านมาครับผมก็กลับใส่ใหม่ นะก็เปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนลูกยางก็เปลี่ยนวาล์ว control เปลี่ยน check valve นะครับเปลี่ยน check valve ตอนนี้ปัญหาเนี่ยคือคือนี่ครับมัน landing เนี่ยไอ้ไอ้ระบบระบบธรรมดาเนี่ย เนาะมันวางแล้วมันลงช้าเจ้าของก็มาบ่นว่าวิ่งไปทางไกลกว่ามันจะลงถึงดินวางยังไงก็ไม่ลงครับผมจัดการให้เรียบร้อยเนาะลงร่วงตูมเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวผมจะยกระบบธรรมดาแต่ทำท่ายกมันเหมือนจะจะสั่นๆเหมือนน้ำมันเข้าไม่ทันจะว่ากองตันก็ล้างกองแล้วก็ยังไม่หายน่าจะเป็นน้ำมันบ้างก็ไม่รู้ผมเห็นมันข้นผิดปกติเนาะปั๊มขาวหกพันหกครับ นะครับก็แก้ไขเรียบร้อยครับเนาะแก้ไขเรียบร้อย ก็ ครับก็ยกไว้ก็ยังไม่มีลั่นเนาะท่านก็สังเกตดูเนี่ยยกไว้ครับเป็นระบบธรรมดาครับที่ยกเนี่ยเพราะ ผมทำกลับคืนครับทำแบบมาตรฐานเลยเนาะมาตรฐานมาตรฐานเดิมของฟอร์ดที่ใช้กันนะครับจะว่าไม่ลั่นก็มีมั่งเสียงแป๊กแป๊กเนาะขัดน้ำมันแผลบ แมงวันเกาะลื่นหัวแตกนะเนาะ ครับเนาะก็เดี๋ยวจะจะยกให้ดูนะจะยกให้ดู ครับนี่นี่เป็นระบบ นี่เป็นระบบ ยกไว้นี่ระบบธรรมดาครับเนาะผมจะยกแต่ระบบธรรมดาให้ดูว่า ระบบธรรมดาเนี่ยครับมันจะมีปัญหาที่เพื่อนๆใช้กันอยู่เนาะที่คนใช้รถไถฟอร์ดอ่ะบางทีมันวางลงช้าครับพอจะสุดไม่สุดเนี่ยครับมันจะไม่ยอมลงมันจะอืดอยู่งั้นนะ เนาะก็จะลงก็ถ้าคนเหยียบนี่เลิกคุยกันเลยครับขนาดผ่านมันยังไม่ค่อยลงอ่ะ เนาะแต่วีระมีเป็นมี มีวิธีแก้ไขครับเนาะวีระมีวิธีแก้ไขครับล่วงตูมเลยละอ่า เนาะพูดนานงานน้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วลองยกให้ดูครับเนาะระบบธรรมดาครับระบบธรรมดา ครับก็ฝารุ่นนี้เนาะฝารุ่นนี้เป็นฝารุ่น เจ็ดพันหกร้อย ครับเนาะรุ่นปราบเซียนครับรุ่นปราบเซียน เนาะเอาไปให้ช่างช่างใส่หัวเลยครับเขาเลยเปลี่ยนเป็นระบบกลไกเขาเลยเอาของรุ่น ห้าพัน ใส่มาให้ เนาะเอารุ่น ห้าพัน ใส่มาให้ทำไมผมรู้ว่ามันเป็น เจ็ดพันหกร้อย นะครับมันมีกระเดื่องเขายังไม่ได้เอาออกครับไอ้ไอ้ไอ้ตัวแขนเดขึ้นมาจากไอ้ ไอ้ไอ้เพาเดหมูครับ เนาะ ครับก็ เป็นเป็น ไม่รู้นะครับคนอื่นจะยังไงไม่รู้ครับฝา เจ็ดพันหกร้อย นี่ปราบเซียนครับเนาะถ้าไม่ซัก ถ้าไม่ พิจารณาจริงๆนี่กินยาก นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จงานครับนี่มาซ่อมอยู่นี่ตรงตรงนี้ มันขึ้นเขตอำเภอไทรโยคครับเราขึ้นเขตอำเภอไทรโยคแต่น่าจะติดต่อกับ อะไรอ่ะ เนี่ยติดอยู่ที่ริมฝีปากว่าจะไปเที่ยว สักหน่อยนะครับ เลยไปครับ นะครับอำเภอไทรโยค ครับก็ยกไว้ดูครับเนาะถ้าใครมีปัญหาครับวีระไปทั่วราชอาณาจักร นะครับ รับประกันแค่ถูกใจเจ้าภาพเนาะเอาพอใจเจ้าภาพถึงกลับบ้าน นะครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาดูเนาะก็โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ